สวัสดีครับแฟนบอลไทยทุกท่าน ช่วงนี้นะครับ ประเทศไทยเราในวงการฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชนหรือระดับทีมชาติชุดใหญ่เนี่ย แฟนๆบอลหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะกล่าวกันถึงเรื่อง Japan Way ค่อนข้างที่จะหนาหู นะครับ ความเข้าใจของแฟนบอลนะครับ เกี่ยวกับระบบ Japan Way จากญี่ปุ่นที่เข้ามายังประเทศไทยแล้วก็ทีมฟุตบอลของเราเนี่ย ท่านเข้าใจอย่างไรหรือครับ ความจริงแล้วนะครับ Japan Way เนี่ยผมคิดว่าจะมีประโยชน์กับทีมชาติไทย อยู่บางประการ นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญด้วยเป็นหัวใจ เป็นหัวใจของการทำทีมชาติให้ประสบความสำเร็จ และเป็นหัวใจของการยกระดับฟุตบอล ภายในประเทศของเราทั้งหมดขึ้นด้วย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง การนำระบบ Japan Way มาไม่ใช่ว่าเราจะเตะฟุตบอลให้เหมือนกับนักฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับ ไม่ใช่ลีลาเหมือนกับญี่ปุ่น หรือว่าเป็นเทคนิคแบบญี่ปุ่นทั้งหมดทั้งมวลไม่ใช่ครับ แต่มันเป็นวิธีคิด วิธีการโค้ชนะครับ การทำให้ระเบียบวินัยจิตใจของนักเตะเนี่ย เป็นในรูปแบบที่ได้มาตรฐานครับ เอางี้ดีกว่า Japan Way จริงๆแล้วเนี่ย นะครับ ประกาศออกมาจาก เจ เอฟ เค คือสมาคม เจ เอฟ เอ คือสมาคม ฟุตบอลญี่ปุ่นนะเขาประกาศออกมาช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ผม ผม ผมกำลังเริ่มทำเรื่อง Japan Way เพื่อจะให้ แฟนบอลทุกท่านนะครับ ได้มีความเข้าใจและจินตนาการได้ว่า เราพอเรารู้จัก Japan Way แล้วเราจะรู้ว่า Japan Way ที่กำลังมาหาเรานี่คืออะไรนะฮะ คือ คือ คือจริงๆระบบ Japan Way เนี่ย เขา เขาพูดชัดเจนเกี่ยวกับทีมชาติชุดใหญ่ ความเป็นญี่ปุ่นหนึ่งเดียวของเขานะครับ แล้วเขา เขารู้ลำดับว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ เขาพูดถึงการ การเป็นแชมป์โลกของทีมชาติชุดใหญ่ เขาเอาทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นเป็นตัวตั้งครับ แล้วเขาใช้การพัฒนาเยาวชนการพัฒนาโค้ชต่างๆของเขาเนี่ย มาเพื่อสนับสนุนสิ่งที่เป็นตัวตั้งคือตัวใหญ่ที่สุดคือทีมชาติชุดใหญ่ของเขา เขาพูดถึงทีมชาติครับ ในระบบ Japan Way ก็คืออุดมคติในชาติของเขา ซึ่งทีมชาติหรือว่าระบบฟุตบอลเนี่ยมันจะทำให้คนในชาติของเขาเยาวชนของเขาเนี่ย รักการเล่นฟุตบอลแล้วเกิดความค่านิยมความรักฟุตบอลขึ้นมาในประเทศ และมันลึกซึ้งกว่านั้นคือมุมมองที่เขามองวิธีการเล่นมุมมองที่เขา ใช้วิธีการคิดในการโค้ชฟุตบอล มุมมองที่เขามองชาติอื่นๆมุมมองในการ เล่นเนี่ย นะครับน่าสนใจมากผมจะค่อยๆทำเป็นตอนเป็นตอนตอนละสิบกว่านาทีเนี่ยฮะ ทีนี้นะครับหันมาดูฟุตบอลทีมชาติเราเนี่ยนะครับทีมชาติไทยเราเนี่ย บอกตรงครับ ตามผมเนี่ยมันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงการ ฟุตบอลในลักษณะที่เข้าไปส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องลีกเรื่องสโมสรหรือว่า เรื่องสมาคมอะไรทั้งสิ้น แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่รักฟุตบอลไทยและเป็นแฟนบอลไทยมานานแล้วนะครับเหมือนกับหลายๆท่าน จริงๆแล้วนะครับฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นเป็นกีฬามหาชนครับ คนไทยรักฟุตบอลมานานแล้ว และมีปริมาณคนที่รัก กีฬาประเภทฟุตบอลเนี่ย ผมคิดว่าหลายสิบล้านคนนะ ตั้งแต่อดีตจนถึงวันนี้และวันนี้ถึงแม้ว่า ผลงานของทีมชาติไทยจะไม่โดดเด่นนัก แต่ก็ไม่คิดเอ่อผมก็คิดว่ายังมีคนที่รักฟุตบอลอยู่มากมายในประเทศเรา ทีนี้ทีนี้เราเรามามองจุดหนึ่งนะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับวิธีการคิด นะฮะโดยเฉพาะ สมาคมเรานะครับสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ กับ องคาพยพต่างๆในระบบฟุตบอลของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นโค้ชนะครับเป็น บริษัทไทยลีกนะครับ ท่านผู้ทำทีมต่างๆหรือแม้กระทั่งนักฟุตบอลต่างๆ พื้นฐานเรานะครับช่วงหนึ่งเราต้องยอมรับว่าคนไทยเรานิยมดูบอลต่างประเทศอย่างมากก็คือบอลลีกโดยเฉพาะพรีเมียร์ลีก แต่ผมไม่ได้ชอบพรีเมียร์ลีกครับผมชอบการกัลโช่เซเรียอาของอิตาลี ซึ่งมันผมผมเข้าใจความรู้สึกของท่านดีนะ นะครับ คือ คือเราชอบทีม ทีมทีมทีมในสโมสรทีมลีกดังของของของต่างชาติ และมันกลายเป็นแฟชั่นในระยะหนึ่ง นะครับแม้กระทั่งยุคเก้าสิบยุคผมก็มีฮะแฟชั่น แฟชั่นในการดูบอลลีกนะครับสนุกสนานดูการถ่ายทอดสด อ่าเรามาคุยกัน แล้วเราก็ จ้องพัฒนาการของทีมทีมสโมสรเหล่านั้น นะครับที่จริงพื้นฐานของบอลฟุตบอลลีกกับ คือคือเราต้องแยกเราต้องแยกให้ชัดเจนนะครับระหว่างการเล่นแบบทีมชาติ กับระบบลีกสโมสรเนี่ย มันสามารถเอามาผสมทางด้านประสบการณ์และการเกื้อหนุนกับทีมชาติได้ แต่มันจะเอามาบริหารร่วมกันไม่ได้ครับ มันจะต้องแยกออกจากกัน นะครับ ทีนี้ สมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับผมก็ยินดีดีใจนะครับที่ท่านประธานสโมสรต่างๆในบริษัทไทยลีกเนี่ย ได้เข้ามาร่วมบริหารในสมาคมฟุตบอลประเทศไทย ทีนี้ปรัชญาจริงแหละครับ ปรัชญาจริงๆของของการบริหาร สโมสรสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย มันเหมือนกับ สมาคมฟุตบอลแห่งญี่ปุ่นหรือไม่ การที่เราได้อิชิอิมาหรือโค้ชระดับเยาวชนมาหรือ บางท่านก็เป็นโค้ชอยู่ในทีมระดับชั้นนำในไทยลีกเนี่ยที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งมาจากระบบ Japan Way เนี่ย ทุกคนเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับ นี่คืออุดมคติของชาวญี่ปุ่นครับ โดยเขาเห็นเขาเห็นทีมเยาวชนเป็นแค่องค์ประกอบนะ ประสบความสำเร็จในระดับโลกหรือโอลิมปิกเนี่ย ก็ถือว่ายังเป็นองค์ประกอบนะครับ เป็น subject ของ ทีมชาติไทยชุดใหญ่ทีมทีมชาติชุดญี่ปุ่นชุดใหญ่ของเขา นะครับเขาเขาเขาจะมองมองความหวังนี้ ดึงขึ้นมาสู่จุดยอดคือทีมชาติญี่ปุ่นเขาเท่านั้น เขาจะไม่ไปแตกหน่อแตกสาขาทำให้ทีม ยู ยี่สิบสอง หรือว่า ยู ยี่สิบสาม หรือว่าทีม ยู สิบเจ็ด เขาเนี่ยกลายเป็นฮีโร่ออกหน้าออกตาไม่ใช่ครับ และฟีฟ่าเองเนี่ย อุดมคติของฟีฟ่าเองเนี่ย เขาเน้นให้เราพัฒนาเขามีบอล U ขึ้นมา ยู ยี่สิบสาม ยู ยี่สิบ ยู สิบเจ็ด ขึ้นมาเขาพัฒนาขึ้นมาให้ชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลก แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาไปเล่นในโอลิมปิกใน ยู ยี่สิบสาม เนี่ย เขาทำเพื่อเหตุผลการพัฒนาฟุตบอลทีมชาตินั้นๆครับในอนาคต เขาไม่ได้กะกะว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลเยาวชนเหล่านี้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นเอกเหนือกว่าทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกหรือฟีฟ่าเวิลด์คัพครับ จุดนี้นะมันมันจะเป็นอันตรายนะครับ ถ้าเกิดเราเราโฟกัสผิด เราให้ความสำคัญเนี่ย เราให้ความสำคัญได้ครับ เป็นสิ่งที่ดีครับพัฒนาฟุตบอล แต่จะให้มาเสมอทีมชาติชุดใหญ่มันไม่ได้ครับ แม้แต่หลักการของ Japan Way ถ้าเราคิดแบบนี้ก็ผิดครับ อุดมคติแบบนี้ผิด เพราะฉะนั้นมันมันไม่น่าแปลกใจเลยตั้งแต่เรานิยมบอลลีก อังกฤษมานะครับ เรานิยมสิ่งต่างๆมาเนี่ย มันทำให้ทีมชาติไทยเรามัน drop ลงเรื่อยๆ ดูตัวอย่างไม่ต้องยากครับ แค่ตอนนี้ทีมชาติไทยเรากำลังคัดเลือกเพื่อจะไปฟุตบอลโลกอะที่ชุดใหญ่เราอะ โฟกัสก็ยังน้อยครับ โฟกัสจากสังคมทั่วไปก็ยังน้อย นะครับ บางครั้งจะไปยก ทีม ยู ยี่สิบสาม ที่จะไปชิงแชมป์เอเชียหรือไปโอลิมปิก ไปยก U ไปบอลโลก ยู สิบเจ็ด ขึ้นมาเหนือกว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่จะไปบอลโลกด้วยซ้ำไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับวงการฟุตบอลไทยครับ ผมไม่เข้าใจเลยว่าท่านมีทัศนคติยังไงกับการทำฟุตบอลในลักษณะที่เป็นฟุตบอลของโลกเนี่ย อันนี้มันผิดผิดหลักแล้วนะครับ แล้วก็การบริหารลีกต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ทีหนึ่งทีสองทีสามอะไรก็ตามแต่ มันเป็นในรูปแบบของสโมสรนะครับ เป็นในรูปแบบของบริษัทไทยลีก แต่สิ่งที่ ตัวแทนจากสโมสรต่างๆ เข้ามาช่วยกันบริหารสมาคมฟุตบอลประเทศไทยเนี่ย เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างมาก เพราะมันจะได้มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันระหว่างการป้อนตัวนักเตะ นะครับ ซึ่งซึ่งบริษัทไทยลีกเขาสามารถดึงมาได้จากทั่วโลกนั่นแหละครับนักเตะ แต่ที่แน่ๆคือถ้าไทยลีกดีขึ้นมันจะเป็นจุดบ่มเพาะนักเตะ ชาติทีมชาติไทยที่ดีได้ในอนาคต อันนั้นยอมรับเหตุผลแต่ ประเด็นต่างๆเหล่านี้เนี่ย หน้าที่หลักๆเนี่ย ผมคิดว่าควรจะแยกออกจากกันระหว่างการพัฒนาไทยลีก นะครับการพัฒนาเยาวชน ก็ควรจะเป็น เป็นเป็นหนึ่งในในองค์ประกอบเท่านั้นน่ะ ของอุดมคติของฟุตบอลในชาติของสมาคมฟุตบอลประเทศไทยหรือธรรมนูญฟุตบอลไทย อุดมคติควรจะอยู่ที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ ซึ่ง แนวทางของ Japan Way เขาก็ระบุชัดเจนว่าอุดมคติของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเขาอะก็คือทีมชาติญี่ปุ่นชุดใหญ่เท่านั้น ที่เหลือเป็นแค่บันไดหรือเป็นแค่ส่วนประกอบ ที่จะมาเกื้อหนุนทีมฟุตบอลชุดใหญ่เขาเท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นเนี่ยจึงเป็นทัวร์นาเมนต์สำหรับทีมชุดใหญ่เขาเพื่อจะมุ่งสู่ระดับโลก แล้วเขาก็ทำได้จริงๆ การให้ความสำคัญในทีมชาติไทยชุดใหญ่เนี่ยมันจะต้องอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเสมอ นะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นบรรยากาศ ฟุตบอลในชาติเราแล้วเนี่ย มันจะมีการด้อยค่าทีมชาติตัวเอง นะครับ แล้วก็พยายามพัฒนาเยาวชน พูดอีกสิบปีก็จะพูดแบบนี้ แล้วโดยลืมคิดไปว่าไอ้เยาวชนที่ท่านพูดเมื่อสิบปีที่แล้วตอนนี้มาเป็นทีมชาติชุดใหญ่แล้ว แล้วก็ ทีมชาติชุดใหญ่เราก็จะกลายเป็นฟุตบอลเกษียณเนี่ย ฟุตบอลผู้สูงอายุ นะครับแต่ไปคึกคักอยู่โต๊ะบอลเล็กนู่นนะข้างล่างอ่ะ มันจะเป็นอย่างนั้นครับ นี่นี่มันไม่ใช่มันไม่ใช่อุดมคติของ Japan Way นะครับวันนี้ผมดีใจที่มีโค้ชจากญี่ปุ่นเข้ามา ผมเชื่อนะครับแม้ว่าโค้ชโค้ชจากญี่ปุ่นท่านใดก็ตามแต่ที่มาในระบบ Japan Way เนี่ย ถ้ามาคุมทีมชาติชุดเยาวชน ไม่ว่าจะเป็นทีมอยู่ไหนก็ตามแต่ หรือโค้ชญี่ปุ่นคนนั้นน่ะไปคุมทีมสโมสรไหนก็ตามแต่ แต่เมื่อเข้ามาคุยกับโค้ชอิชิ ที่เป็นเฮดโค้ชทีมชาติไทย เวลาเข้ามานั่งคุยกัน เขาเขาเขาจะ ยึดถือตระหนักเสมอว่า โอ้ผมคุมทีมสโมสรนะในไทยลีกผมเข้าใจแล้วอิชิคุณต้องการทีมชาติไทยแบบนี้แบบนี้ นะครับ หรือโค้ชญี่ปุ่นที่คุมอยู่ต่างๆเยาวชนของเรา เขาก็จะบอกว่าโอเคผมเข้าใจนะคุณอิชิคุณกำลัง คุมทีมชาติไทยชุดใหญ่อยู่เนี่ย ผมจะจัดทำการตารางการซ้อมและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เยาวชนชุดนี้ support คุณ คุณเห็นคุณเห็น Japan Way หรือยังครับ เขาจะไม่ใช่ในลักษณะที่ เอาอิชินะคุณทีมคุณทีมชาติไทยนะผมเป็นโค้ชญี่ปุ่นแต่ผมคุมทีมสโมสร ผมก็จะทำให้ทีมสโมสรผมเนี่ย ไปชิงทั่วเอเชีย คุณก็ทำทีมชาติไทยไป หรือเป็นโค้ชเยาวชนเขาจะไม่บอกว่าโอ้ผมกำลังจะไปแข่งชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด นะ ผมกำลังจะไปโอลิมปิกผมขอตัวทีมนักฟุตบอลในทีมคุณได้ไหม Japan Way เขาจะไม่พูดแบบนี้ครับ เขาจะรู้ความสำคัญเป็นหนึ่งเดียวคือทีมชาติชุดใหญ่ของชาตินั้นๆเท่านั้นนะ เขาจะมองเขาจะมองเห็นสิ่งสำคัญ เป็นหนึ่งเดียว และสิ่งที่เขาทำเขาเขาคิดแค่ว่าเป็นองค์ประกอบของทีมชาติไทยชุดใหญ่เท่านั้น นี่แหละครับเป็นหลักการของ Japan Way ครับที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เนี่ยเราได้โค้ชญี่ปุ่นเข้ามา แล้วมาแล้วแล้วแล้วในวิธีการของโค้ชญี่ปุ่นเหล่านี้เขามีวิธีการที่จะทำให้ทีมชาติของเราไประดับเอเชียได้ครับ หรือแม้กระทั่งไปถึงระดับโลก นะครับเรารอดูต่อไปแล้วกัน แต่ส่วนแต่ส่วน ที่ที่ที่โค้ชต่างๆที่มาคุมเยาวชน หรือคุมสโมสรในไทยลีก นะครับ ที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็มีทัศนคติที่จะป้อนให้ทีมชาติไทยชุดใหญ่ เปิดเปิดทางให้ทีมชาติชาติไทยชุดใหญ่ ที่อิชิคุมอยู่แล้วครับ มันมันเหลือแค่ทัศนทัศนคติของคนไทยนะฮะ มันเหลือแค่ความเข้าใจของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ว่าตอนนี้เราใช้เส้นทางของ Japan Way Japan Way คืออะไรครับ เขาขึ้นมาเขาโปรยเลยว่าทีมชาติญี่ปุ่นจะต้องไป ชนะเลิศฟุตบอลโลกเป็นแชมป์โลกให้ได้ เขาไม่ได้บอกนะครับว่า เยาวชนเราจะต้องโดดเด่นเป็นแชมป์โลกเขาไม่พูดนะครับ เขาบอกว่าเยาวชนของเขาเนี่ยจะต้องผลิตออกมาอย่างมีคุณภาพเพื่อที่จะมาเป็นนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นในอนาคตที่จะชูแชมป์ถ้วยแชมป์โลก เขาเขามีเอกภาพมาก แต่ตอนนี้สภาวะของของทีมชาติไทยแล้วก็บรรยากาศฟุตบอลโดยรวมของไทยเนี่ย นะครับ การบริหารต่างๆเนี่ยผมคิดว่านะ การการผลิตเยาวชนเนี่ยให้หนักแน่นเดี๋ยวดีที่สุดครับถูกต้องแล้วแต่ควรจะแยกส่วนออกจากทีมชาติไทยชุดใหญ่อย่างชัดเจน แล้วก็ก็รู้อุดมคติหรือ รู้รู้จุดสูงสุด ในอุดมคติการทำฟุตบอลในชาติเนี่ย ว่ามันต้องอยู่กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ โปรแกรมการแข่งขันการฝึกซ้อมของทีมชาติใหญ่ต้องสำคัญกว่าอย่างอื่น นะครับ พูดง่ายๆว่าสามารถยุบทีม ยู ยี่สิบ ได้ ถ้าเกิดมีปัญหากับทีมชาติไทยชุดนั่นแหละคือคืออุดมคติที่แท้จริงของการ การมี Japan Way ที่เรากำลังนำระบบเข้ามาใช้ นี่แค่บันไดขั้นแรกผมเปิดหน้าแรกมาผมก็เจอประโยคเหล่านี้เลยว่า ทีมชาติญี่ปุ่นจะต้องไปเป็นแชมป์โลกให้ได้ และการผลิตโค้ชการสอนเยาวชนต่างๆขึ้นมาก็เพื่อทีมชาติญี่ปุ่นเท่านั้น เขาไม่เป็นอย่างอื่นเลย แต่ทีนี้บ้านเรามันสลับซับซ้อนนะครับ สลับซับซ้อน มันมีช่องทางที่เราหลบเราเลี่ยงเราเลี่ยงเก่งเราเราเราเป็นชาติที่เก่งในด้านการหลีกเลี่ยง นะครับข้ออ้างต่างๆนานาเราก็เยอะ ก็พอเราเลี่ยงกันอยู่อย่างเงี้ย โปรแกรมการคัดเลือกบอลโลกมันก็เลยกลายเป็นรอง นะครับในระยะนี้ แทนที่ว่าท่านจะมองเห็นความสำคัญว่านี่นี่มันคือหัวใจของฟุตบอลในชาติเรา นะครับ ส่วนส่วนการพัฒนาลีกเนี่ยผมก็ยินดีเห็นด้วยครับ แต่มันไม่ใช่ประเด็นหลักครับ และการที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่เราประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะนำพาความสำเร็จมาสู่สิ่งเหล่านี้ด้วย ตอนนี้เนี่ยใช่ครับเราอาจจะแพ้ก็ได้เพราะว่าศักยภาพเราอาจจะยังไม่สูงสุด อันนี้ผมเข้าใจ แต่ในช่วงเวลาที่เราทำการแข่งขันหรือไปคัดเลือกบอลโลกเนี่ยเราต้องทำให้เต็มที่ จัดระดับความสำคัญไว้อันดับหนึ่งครับ มันต้องเป็นอุดมคติของฟุตบอลในชาติเรา มันมันต้องเป็นอุดมคติหลักของฟุตบอลในชาติเราครับ มันถึงจะไปได้ ถ้าไม่งั้นเนี่ยเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาโดย passion ในลักษณะเหมือนโค้ชญี่ปุ่นมาสอน โค้ชญี่ปุ่นก็ อัดเต็มที่เลย นะครับคนสร้างทีมเยาวชนอัดเต็มที่เลยเด็กเก่งขึ้นมาเนี่ย โค้ชญี่ปุ่นงงแล้วครับเด็กเล่นมาถึง ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ไปแข่งกับสโมสรได้เงินเดือนแสนสองแสนเก็บเงินได้เป็นล้าน ผมไม่เตะบอลผมไม่เตะทีมชาติไทย อ่าผมอยากไปเตะพรีเมียร์ลีก ผมไม่กลับมาละ หรือไม่งั้น ผมเตะฟุตบอล ในสโมสรใหญ่ๆเสร็จผมเก็บเงินได้เยอะแล้วผมก็แขวนสตาร์ท มาเตะฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็มาเตะอย่างนั้นแหละเตะตามหน้าที่ ผมมีตังค์แล้ว ผมกลับไปอยู่บ้านก็ได้ เจ้างั้นเหรอครับ เราต้องคิดถึงบางสิ่งบางอย่างให้มันลึกซึ้งนะครับเรื่องแบบนี้นะครับ ผมฝากไว้เป็นการบ้านหน่อยเรื่องนี้ ผมจะพูดเรื่อยๆครับเรื่องนี้แล้วแล้วผมจะค่อยๆเรียบเรียงคำพูดให้สละสลวยมากกว่านี้นะ แต่ความจริงแล้ว เอ่อ ในแนวความคิดนี้เนี่ย นะครับมันมันจะต้อง มันจะต้องพูดเป็นระดับขั้นตอน แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพูดมาในคลิปนี้เนี่ยหลายๆคนคงจินตนาการได้ และจะดีมากถ้าเกิดว่าผมทำเรื่อง Japan Way ไปเรื่อยๆเนี่ย คลิปหนึ่งไม่น่าจะเกินสิบกว่านาทีเนี่ย ถ้าท่านสงสัยท่านมาฟังเรื่อยๆแล้วท่านจะจับประเด็นผมได้ ว่าเราเดินทางไปเนี่ยอย่างไม่เป็นเอกภาพตอนนี้ นะครับเรายังจัดลำดับความสำคัญผิด เราเอาระบบ Japan Way มาใช้โดยที่เราไม่รู้ปรัชญาที่แท้จริงของ Japan Way แล้วแฟนบอลเป็นสิบสิบล้านคนเนี่ยได้ยินคำว่า Japan Way ก็ยังไม่เข้าใจเลย คิดว่าเตะแบบญี่ปุ่นเทคนิคแบบญี่ปุ่นเก่งแบบญี่ปุ่นไม่ใช่ครับ Japan Way คือระบบแนวคิดครับ Japan Way เป็นแนวคิดครับเทคนิคแค่เป็นส่วนประกอบ การพัฒนาเยาวชนเป็นส่วนประกอบครับ แล้วเขาไม่ได้พูดถึง แล้วเขาไม่ได้พูดถึงเจลีกเลย นะครับมีมีเป็นองค์ประกอบนิดเดียว Japan Way คัมภีร์ทั้งคัมภีร์ของสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นเขาเนี่ยเพื่อทีมชาติไทยอ่าเพื่อทีมชาติชุดใหญ่ของญี่ปุ่นเท่านั้นครับ เขาคิดว่าตัวนี้แหละคือหลักคือเสาหลักของวงการฟุตบอลของประเทศเขา ส่วนเรื่องการพัฒนาลีกหรือการพัฒนาเยาวชนนั้นเป็นองค์ประกอบ ถ้าชุดใหญ่ดีขึ้น พวกเหล่านี้จะดีขึ้นด้วย และหน้าที่ของการพัฒนาเยาวชนคือมาเกื้อหนุนชุดใหญ่เท่านั้น นะครับ และโอกาสและมุมมองกับทีมชาติอื่นๆเขามีอยู่นั้น อยู่อยู่ใน Japan Way ทั้งหมดครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆนำเสนอ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องแยกส่วนให้ได้นะครับว่า หัวใจของฟุตบอลในชาตินั้นๆจริงๆมันคืออะไรครับ มันเป็นเรื่องของทีมเยาวชนไหม หรือมันเป็นเรื่องของของของลีกภายใน หรือมันเป็นเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ อะไรคือสิ่งสำคัญ อันดับหนึ่ง อันดับสอง อันดับสาม อะไรจะต้อง จะต้อง support อะไร จะต้องมีระบบอย่างไร ตรงนี้มันต้องชัดเจนนะครับ มันจะมาปะปนกันไม่ได้ นะครับ เราต้องมองเห็นจุดนี้ด้วย ถ้าไม่เช่นนั้นนะ ถ้าไปแบบแบบเวที่กำลังเป็นอยู่ตอนเนี้ย ผมคิดว่าต่อไปเด็กไทยที่ขึ้นมาถึง ยู ยี่สิบสาม จะไม่มีใครมาเล่นชุดใหญ่ครับ จะมีน้อยคนที่จะมี passion ขึ้นมาเล่นทีมชาติชาติไทยชุดใหญ่ คนที่จะขึ้นมาเล่นทีมชาติไทยชุดใหญ่ในวิธีคิดแบบนี้นะ เขาจะมามาเล่นเพื่อเกียรติเขานิดๆหน่อยๆแล้วเขาก็เลิกเล่น อีกร้อยปีก็มีทางเจริญครับ ทีมชาติของเรา ถ้าเราไม่เริ่มปลูกฝังให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เราอย่างมากเพียงพอ นะครับ อันนี้เป็นจุดที่เราต่างจาก Japan Way มากๆ และสังเกตดูครับ เพื่อนๆ โค้ชญี่ปุ่นทุกคนที่มามาอยู่เมืองไทยเนี่ย เขาโฟกัสทีมชาติไทยชุดใหญ่ทั้งนั้นครับ มีแต่คนไทยเราเนี่ย และบุคคลในวงการฟุตบอลหลายๆคนเนี่ย ไปโฟกัสเรื่องบอลลีก ไปโฟกัสเรื่องทีมเยาวชน จนแทบจะลืมทีมชาติไทยชุดใหญ่ และยังมีบางคนมิหนำซ้ำเนี่ย บางคนนะครับเป็นแฟนบอล ยังมาทับถมทีมชาติตัวเอง นะครับ แนวความคิดแบบนี้มันใช้ไม่ได้ครับ โค้ชญี่ปุ่นเองอย่างอิชิ เอาแต่ครับลองไปถามดูก็ได้ ถามฮอนดะดูก็ได้ครับ หรือถามโค้ชคนใดก็ได้อยู่ในสโมสรของไทยเนี่ย ที่เข้ามาจากระบบ Japan Way ว่าความคิดแบบที่คุณคิดตอนเนี้ย ญี่ปุ่นงงครับ ว่าพวกคุณกำลังทำอะไรกัน คุณไม่รู้เหรอว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญ คุณทำเพื่อชาติขนาดไหนแล้วถ้าเกิดชาติมันไม่ดีขึ้น แล้วคุณจะคุณจะไปดียังไง ที่คุณจะไปเปลี่ยนสัญชาติเป็นประเทศอื่นนะ ไปเตะอยู่บอลลีกอื่นแล้วคุณจะไปเปลี่ยนสัญชาติไปเอาลูกเอาเมียอยู่ประเทศอื่นนะ คุณจะไม่เอาจริงกับทีมชาติคุณนะ นะครับ แต่ผมก็เห็นมีท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์เนี่ย ที่ท่านมุ่งมั่นเหลือเกินแต่ที่จริงผมอยากให้ท่านขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่งในตำแหน่งนายกสมาคมด้วยซ้ำไป ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าเหมือนกันในทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้ประสบความสำเร็จ ท่านก้มหน้าก้มตาพัฒนาเยาวชนมานานแล้ว นะครับ ไปได้แชมป์แล้วท่านพยายามให้เด็กของท่านเนี่ยในสโมสรเนี่ยไปอยู่ลีกยุโรป จุดมุ่งหมายของท่านชัดเจนคือป้อนเข้ามาทีมชาติไทยชุดใหญ่ นี่จึงเป็นทัศนคติที่ถูกต้องครับ แต่ทัศนคติที่ไปทำแบบว่า ถ้าทำเยาวชนก็ทุ่มเยาวชนไปเลยจนลืมชาติไทยชุดใหญ่ นะครับทำลีกที่หนึ่งที่สองที่สามก็ พยายามที่จะ ให้ลีกที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย ไปให้ได้ โดยที่จัดอันดับความสำคัญของทีมชาติไทยชุดใหญ่อันดับรองเนี่ย มุมมองแฟนบอลเนี่ยก็ดูบอลต่างประเทศดูบอลสโมสร แต่พอมาหันมามองทีมชาติไทยก็มาบูลลี่ทีมตัวเองนะฮะไม่ความสำคัญ แบบนี้ครับ เราจะต้องเราจะต้องตั้ง mindset กันใหม่เลยว่า วงการฟุตบอลในประเทศเราเนี่ย เราต้องการอะไรเลยครับเราจะก้าวเดินไปได้ยังไง ทีมชาติไทยชุดใหญ่ไม่ใช่ทีมที่นักเตะจะขึ้นมาเกษียณนะครับ นี่คือหน้าคือตานี่คือจุดที่เราจะต้องไปนะฮะ นี่คือต้องอุดมคติของไทยในชาติเนี่ย สังคมไทยจะไม่ไม่ไม่ใช่แค่สังคมเด็กๆเยาวชนนะครับ เยาวชนเหล่านี้ก็จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ในอนาคต เราอย่าเพิ่งมาเกษียณตอนอายุยี่สิบสามปีเลยครับ อย่าเพิ่งเกษียณในอายุขนาดนั้นครับมันน้อยเกินไปครับสำหรับชีวิตนักเตะนักฟุตบอลเรา นะครับ